โดยจะให้สรุปแล้วมังกรของไทยนั้นเพี้ยนมาจากคำว่ามกรซึ่งมีรูปร่างเป็นครึ่งช้างครึ่งปลาหรือครึ่งช้างครึ่งจระเข้เพราะคำว่ามกรในภาษาอินเดียแปลว่าจระเข้เมื่อรับมาก็เข้าใจว่าเป็นจระเข้เลยว่าและทำออกมาเป็นจระเข้ ส่วนมังกรจีนคือหลงในล้านนารับมาเรียกว่าหลวงแล้ว ก็เป็นสัตว์ที่ผสมลักษณะพิเศษของสัตว์สัญลักษณ์ประจำของชนเผ่าที่รวมกันเป็นสัตว์พิเศษ ที่เป็นสัญลักษณ์ของการหลอมรวมเชื้อชาติต่างๆเข้าด้วยกัน ซึ่งล้านนาก็รับเอาแนวคิดนี้มาสร้างตัวหลวงแล้วคนไทยก็เข้าใจผิดเข้าใจถูกกันมาจนเมื่อก่อนกลายเป็นมังกรจีนแทนที่จะเป็นหลง ดังนั้นถ้าในบันทึกโบราณกล่าวถึงตัวมังกรก็ให้รู้กันว่ามันคือตัวมาการะ ส่วนถ้าบันทึกกล่าวถึงตัวหลวงก็ให้นึกถึงตัวหลงหรือตัวหลวง เหมือนกับมังกรยุโรปที่เรียกว่าดราก้อนก็จะมีลักษณะหน้าตาออกไปทางจระเข้ซึ่งก็น่าจะได้อิทธิพลมาจากคำว่ามาการะซึ่งหมายถึงจระเข้ทั้งที่มันหมายถึงสัตว์จำพวกแมวน้ำช้าง ในยุโรปเลยไม่เรียกว่ามังกรแต่เรียกว่าดราก้อน ส่วนในอาเซียนไม่มีแมวน้ำคำว่ามังกรเลยถูกไปตีความว่าเป็นจระเข้แล้ว อาจจะเข้าใจว่าเป็นจระเข้สายพันธุ์หนึ่งยาตะโขงก็เป็นได้